อย่าลืมกด Subscribe เพื่อสนับสนุน Ride Rebel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเรา วันนี้ Ride Rebel ขอพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota RAV4 ปี 2026 ที่ได้รับการพัฒนาให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทุกรูปแบบอย่างแท้จริง Toyota RAV4 รุ่นปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่งและทันสมัยขึ้น พร้อมรายละเอียดสไตล์สปอร์ตที่เพิ่มความโดดเด่น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ลุคคมชัดในทุกมุมส่วนกระจังหน้าถูกออกแบบให้กว้างขึ้นและดูพรีเมียมมากขึ้นทำให้รถมีเอกลักษณ์ตั้งแต่แรกเห็น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความสวยงามและเสริมการยึดเกาะถนนได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพพื้นผิว ภายในห้องโดยสารได้รับการอัปเกรดให้กว้างและหรูหรายิ่งขึ้นด้วยวัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งคัน หน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ทำให้การใช้งานแอปต่างๆ เป็นไปอย่างลื่นไหลเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางไกลและยังให้ความสบายกับผู้โดยสารทุกตำแหน่ง ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนช่วยให้ทุกคนสามารถเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้อย่างอิสระ ในด้านสมรรถนะ Toyota RAV4 ปี 2026 มาพร้อมขุมพลังที่ถูกพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น พร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ดีเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดใหม่ให้สมรรถนะที่โดดเด่นทั้งในเมืองและบนทางไกล ระบบเกียร์ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนได้นุ่มนวลและเงียบขึ้น เพิ่มประสบการณ์การขับขี่ที่ราบรื่น ระบบขับเคลื่อน4ล้อใหม่เพิ่มการยึดเกาะและความมั่นใจบนถนนหลากหลายรูปแบบ ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางที่ท้าทายได้อย่างมั่นใจ ด้านความปลอดภัยก็ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่มาพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันและกล้องมุมกว้างที่ช่วยให้การจอดและการขับในพื้นที่แคบง่ายขึ้นอย่างมาก Toyota RAV4 ปี 2026 จึงเป็น SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายและความมั่นใจในทุกเส้นทาง Ride Rebel หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากคุณชอบวิดีโอรีวิวรถใหม่และข้อมูลแบบละเอียด อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์จาก Ride Rebel แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป